เตรียมล้างไก่ จะอบ สวัสดีจ้า สบายดีเบิดสุผู้สุคน วันนี้มาพบกับสาวบัวคำ Channel อีกแล้วเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้สาวบัวคำนำเด้อจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ใหม่เพื่อนๆ เก่า ก็อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันไปทางใดเด้อ สิไปมุงหลังคาให้สู่หลังเฮือนดอก ผู้ใดเรื่องให้แล้ว สิไปฮอดไปถึงทุกคน ใจเย็นๆ อย่าฟ้าวหนีจากกันไปไสเด้อ อยู่กันไปยาวๆ จ้า มื้อนี้สิมาพาอบไก่สมุนไพร อบน่องไก่สมุนไพร อันนี้เนี่ย น่องไก่เนี่ย เครื่องสมุนไพรเฮาก็มีพริกแห้ง หัวหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ หัวหอม โอ้ ต้นหอม ใบมะกรูด ข่า ก็มีซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำผงรสดี ผงชูรส แล้วก็ใส่ขมิ้นให้มันเหลือง แล้วก็ซุปก้อน มาหั่นเตรียม หั่นไปโขลก ใบมะกรูดเฮาก็หั่นเป็นฝอย ใส่ บ่ได้ตำ บ่ได้โขลกใส่นำกันเนาะ
เอา
หั่นต้นหอม หั่นต้นหอมโรยหน้า มาเริ่มตำพริกเครื่องอบเฮาเนาะ เครื่องสมุนไพร แป๊บแป๊บแป๊บ กระเทียม เกลือมันสิหยิบ หอมแดง ตะไคร้ที่ซอยไว้ โขลกให้มันละเอียด ไผก็อยากมาตำพริกซอย เครื่องสมุนไพรเฮาก็โขลกละเอียดอะ ตำละเอียดอะพี่น้อง เตรียมก็สิมาปรุงกันเลย ไก่ที่เฮาล้างไว้เทลงหม้อ ปรุง เครื่องสมุนไพรลงเลย สมุนไพรໃຫ້ມັນເຂົ້າກັບໄກ່ ກັບນ່ອງໄກ່ ໃຫ້ມັນຫອມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃບມະກູດທີ່ຫັ່ນໄວ້ ຊອຍໄວ້ ໃສ່ ຜົງຊູລົດ
ປິດຕາ
ເນາະ ຜົງຂະໝິ້ນໃສ່ໃຫ້ມັນເຫຼືອງ ມີສີສັນ ດີກະເພາະນຳພີ່ນ້ອງ. ປາຮ້າ ພໍ ນ້ຳປາ ສ່ຳສາມຊ້ອນຕັກກິນແຫຼະ ຂາວ ປະມານຊ້ອນໜຶ່ງ. ຊ້ອນໜຶ່ງ ນ້ຳຕານຊ້ອນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຄົນ. ມາ ມາ ຂົ້ວໄກ່ໃຫ້ມັນຫອມກ່ອນ ຈັ່ງເອົານ້ຳລົງ ແລ້ວກະຈັ່ງຊິຖິ້ມໄວ້ ໄກ່ສຸກ ແຊບມື້ນີ້ ອົບໄກ່ແຊບໆ ອົບໄກ່ສະໝຸນໄພ ໄກ່ສະໝຸນໄພ. ຂົ້ວໄກ່ໃຫ້ຫອມໆຈັກໜ່ອຍ. ນ້ຳລ້າງຄົກລົງ. ນຳຝາໄວ້ປະມານ 15 ນາທີ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາເບິ່ງ ມັນສຸກດີແລ້ວຈັ່ງມາເບິ່ງ. ເຕັ້ນໃສ່ກ້ອງມັນຈຶ່ງອາຫານອະລ່ອຍ. ມາເຕັ້ນ <laughs> ມາສ້າງຄວາມບັນເທີງ. ເຮັດເລ່ນໆຫົວໆ ພໍໄດ້ບໍ່ຄຽດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໄກ່ເຮົາກໍສຸກແລ້ວ ປິດແກັສ ຊີຫອມລົງເດີ. ມາຕັກໃສ່ຖ້ວຍ.
เสร็จแล้วค่ะ พร้อมขึ้นโต๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวบัวคํา Channel แหน่เด้อจ้า ไปกินกันเลยจ้า